อยู่จังหวัดอะไร อยู่จังหวัด อยู่จังหวัด อยู่จังหวัดอะไร อยู่จังหวัด อยู่จังหวัด อยู่จังหวัด
สนองนี้สวัสดีสวัสดีครับพี่เป็นตัวทุกท่านครับผมนะกิจกรรมแจกรางวัลใหญ่มา
ไอ้สัส
วันนี้ขอมาอยู่กับรางวัลรวมที่หนึ่งใบม่วงครับพี่ๆหรือว่าห้าจุนจูนนะครับรางวัลวันนี้จะมีอยู่สามประเภทพี่ๆประเภทแรกคือรางวัลใหญ่สุดสองศูนย์ศูนย์รางวัลกลางหนึ่งศูนย์ศูนย์แล้วก็รางวัลเล็กนะครับมีสี่รางวัลนะครับห้าจูนนะครับรวมก็ห้าจูนจูนนะครับวันนี้ คำที่พี่จะต้องพิมพ์ในวันนี้นะครับพี่ๆจ๋าพิมพ์มาคำว่าสุดปังใต้คลิปนะครับกติกาก็คือฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด sub ต้องกดทั้งสามอันนี้นะครับพี่ๆในคลิปนี้นะครับแล้วก็ช่องผมนะจ๊ะประมาณนี้นะครับแจกกันง่ายๆเม้นกันมาแล้วเดี๋ยวอีกสิบวันจะมาประกาศรางวัลว่าพี่ๆท่านไหนได้กันบ้างนะครับพี่ๆประกาศรางวัลเดี๋ยวผมประกาศให้ ใน YouTube ก่อนนะใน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  YouTube นี่แหละนะครับพี่ๆแล้วก็เราจะขึ้นไปให้ที่บ้านฟ้านะครับที่เพจเราปักหมุดนะครับพี่ๆจ๋าโอเควันนี้เราก็อยู่กับทางแปดสิบหกครับกันเช่นเคยโปรดีๆที่นี่เท่านั้นไม่มีติดเทิร์นก็ที่นี่เช่นเคยปักหมุดปักหมุดปักหมุดนะครับมาโอเคพี่เกมนี้คือเราต้องลุ้นให้ถุงเงินตรงนี้นะครับนะมาเยอะๆแล้วก็ตัวเหรียญวัวเหรียญควายตรงนี้นะจ๊ะ โอเคผมขอมาเริ่มที่เบาๆให้พี่ทุกท่านดูกันก่อน เจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์ เดี๋ยวไม้หนักๆเจอกันประเดิมไม้เบากันไปก่อน คำที่พี่ต้องพิมพ์นะครับผมอย่าลืมนะจ๊ะสุดปังนะจ๊ะสุดปังสุดปังนะจ๊ะ แต่ตาแรกไม่ปังนะจ๊ะ
ไอ้สัส
ตาแรกโดนแดกนะจ๊ะใส่ได้ อ่ะผมขอลุยต่อแล้วกันนะครับพี่ครับห้าสองห้าศูนย์ มา เฮ้ย เฮ้ย วันนี้ไม่ดีเลยนะวันนี้ไม่ค่อยดีแล้วนะอย่างนี้โอเคครับผมนะเพิ่มอีกสาม spin ไป สอง spin ดิไม่ได้สามสองดิเออสองดิเออนะ มาขอเน้นๆเลยครับพี่ๆครับผมโทษดอกนี้มันพันสามนะครับดอกนี้มันพันสามขอเย็ดโด
ไอ้สัส
เฮ้ย เฮ้ย สองตาโดนแดกอย่างนี้ไม่ดีเลยนะครับไม่ดีเลยนะครับขอไม้เก้าพันไม้สุดท้ายครับผม โอเคเสร็จแล้ว อ่ะตอนนี้มานะพี่จ๋า มาแล้วนะครับจ้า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  มาหมื่นฟาร์มครับพี่ครับผม มันยังไม่หนักพอว่ะแม้ว่ามันจะกำไรก็แล้วแต่มันต้องมีอีกหนึ่งไม้ไปสิวะ อย่าเด้อพี่พี่ครับมาฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ไอ้สัส
ประมาณนี้ครับพี่ๆเพื่อนที่ร่วมรักกันทุกท่านครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับกติกาให้ครบนะพี่ๆนะครับทั้งสามอันเลยนะครับวันนี้ประมาณมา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 นี้ครับพี่ๆครับอีกหมายแล้วกันวะ <laughs> มันไม่ไหวพี่แม่งค้างขัดใจยังไงไม่รู้อ่ะ มา ผมว่าลายมันกำลังสวยนะไปกันต่อไปกันต่อครับพี่ๆไปกันต่อ ผมว่าลายมันกำลังได้นะลายมันกำลังได้นะ เห็นไหมพี่ครับผมเรียบร้อย เรียบร้อย
Area ที่ห้าสิบเอ็ดได้ยินว่าเก็บความลับข้างในไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรทำฉันคิดไปต่างๆนานา
ยาวไปยาวไปเออเออเออ
Area ที่ห้าสิบเอ็ดได้ยินว่าเก็บเธอไว้ข้างในเพราะว่าเธอสวยเกินไปยังไงทำเอาใครใคร
ฝากกันด้วยครับพี่เพื่อนทุกท่านครับผมนะอยากได้เกมเปอร์เซ็นต์สูง BlackBull กระทิงดำ พี พี เนาะแล้วก็กติกาตามเดิมพี่ๆสุดปังใต้คลิปนะครับยิ่งเป็นเยอะยิ่งโอกาสเยอะนะครับไปกันก็ละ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 